สวัสดีเจ้า นี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นก็อยู่ตี้บ้านห้วยงิ้วเนาะ เฟิร์นมาถ่ายป่าช้าบ้านห้วยงิ้วนะเจ้า ตรงนี้จะเป๋นป่าช้าบ้านห้วยงิ้ว เขาบูรณะใหม่นะเจ้า ปุ้นนะเจ้า เฟิร์นจะเดินถ่ายไปเนาะ ก็บริเวณรอบข้างก็โล่งอยู่ ตรงหั้นก็จะเป๋นบ้านคน มีบ้านหลังเดียวนะเจ้า เนี่ย มีแต่บ้านหลังนั้นแหละ ตี้ติดป่าช้า นอกนั้นก็เป๋นทุ่งนาหมดเลยนะเจ้า ปุ้นทุ่งนาอ้อมไปปุ้นนะเจ้า เผิกเพ่ก็จะมีเป๋นหมู่บ้านนะเจ้า หมู่บ้านก็ห่างกั๋นบ่เต้าใด ก็เลยไปตรงหั้นก็จะเป๋นวัด นี่เขาฮ้องว่าป่าช้าบ้านห้วยงิ้วนะเจ้า บ้านห้วยงิ้ว ตำบลทุ่งรวงทอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยานะเจ้า เขาบูรณะใหม่เนาะ เขาซ่อมแซมใหม่ ทีแรกฝนมันตกนะเจ้า เฟิร์นก็บ่มาเตื้อ แต่พอดีมาหาถ่ายตางตี้มันดีๆ อะ ตางตี้บ่ดีบ่เข้าไปแล้ว เพราะว่าหน้าฝนจะอี้ งูเงี้ยวเขี้ยวขอนักนะเจ้า บ่หันเอาชีวิตไปเสี่ยง <laughs> นะเจ้า นะ นั่นก็จะเป๋นบ้านคน ถัดไปหั้นแหมน้อยนึ่งก็จะเป๋นวัดนะเจ้า เขาบูรณะใหม่ เขาเพิ่งเยียะแล้วได้ 2-3 เดือนแล้วก็ นะ ตรงนี้หมดหนตางจากนี้ไปปุ้นก็ไปเป๋นเวียงลอนะเจ้า แต่ก็จะมีบ้านคนหลังนี้หลังเดียวนะเจ้า ตี้ติดป่าช้าอยู่ นอกนั้นก็จะเป๋นก๋างต้งหมดเลย ก็อยากใค่ไปถ่ายตี้ว่ามันฮกๆ นั่นเนาะ แต่ก็บ่ไปก่อน มาหาถ่ายตี้มันแป่นๆ เลย ตี้มันเอี่ยมๆ เพราะว่าช่วงนี้มันเป๋นหน้าฝน หน้าฝนแล้ว บ่อยากใค่ไปเต้าใดนะเจ้า เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป๋นตางไปนาเขา แต่ก็จะมีเจดีย์อยู่นะเจ้า เฟิร์นก็จะต๋าม มีโกศ เนี่ย เออ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป๋นตี้ไหว้โกศกุเก่าเนาะ ก็จะฮกหน้อยนึ่ง แต่ก็เฟิร์นก็เดินมาต๋ามตางเนาะ ตางก็ขรุขระ เป๋นธรรมดาเนี่ยเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นเขตป่าช้านะเจ้า สุมาเด้อ เฟิร์นมาถ่ายทำคลิปลงยูทูบนะเจ้า เนี่ยก็จะเป๋นตี้ป่าช้าไปจ๋นพดปุ้นนะเจ้า จ๋นสุดปุ้นนะ ในหั้นก็ถ้าจะมีนะ แต่เฟิร์นบ่เข้าไปดีกว่า กั๋วงู แล้วเขาก็เอาเสาไฟมาไว้หั้นนะเจ้า เดี๋ยวจะเดินผ่านตรงนี้ ทางมันเอี่ยมหน้อยนึ่งนะ เฟิร์นพาเดินดูเนาะ แต่เฟิร์นจะบ่เข้าไปนะ ตรงพวกนี้ก็จะเป๋นนา ตรงนั้นก็จะเป๋นถนนแล้วนะเจ้า ถนนรถวิ่งผ่าน ไปดูรถวิ่งผ่านนะ ก็จะติดถนนนะเจ้า ตรงนี้ก็สงสัยจะเป๋นไอ้โกศ ตี้ไว้โกศเขานั่นนะ แต่เฟิร์นบ่เข้าไปเนาะ กั๋วงู เพราะว่ามันเป๋นช่วงหน้าฝน ตี้มันชื้น เนี่ย ตรงนี้ก็มาเถิงก๋างต้งเขา มาตรงจ๋นพัดเพ่นะเจ้า ตี้ฮกๆ นี่แม่นตังนั้นน่ะนี่ ป่าช้า เขตป่าช้าตังนั้นน่ะเจ้า จะเป๋นป่าช้าบ้านห้วยงิ้วนะเจ้า สุดแล้ว เฟิร์นพามาสุดแล้วเนี่ย ก็สุดตรงหั้นน่ะ ก็จะเดินกลับเนาะ ก็จะเป๋นตี้ไว้โกศเก่า ตรงนี้ก็จะเป๋นตรงนา ก็เหมาะอยู่นะเจ้า บ่น่ากลัวเต้าใดอะ แต่มันก็โล่งเนาะ เขามาทำนา ตรงนี้เต็มหมด เจ้า เป๋นป่าช้าเก่าแก่ แล้วเขามาบูรณะใหม่นะเจ้า เขามาบูรณะใหม่ เถิงจะแล้วนะเจ้า เฟิร์นหันเขาบูรณะอยู่เมื่อเดือนตี้แล้วน่ะนะ แต่ก็บ่กล้าเข้ามาเนาะ กั๋วจะยุ่งงานยุ่งก๋านยุ่งงานเขา เนี่ยเจ้า ก็จะเป๋นตี้ไว้เมรุเนาะ เอาไปจ๋นพดปุ้นนะเจ้า ปุ้น ตี้เฟิร์นจี้นะ ก็จะเป๋นเขต เนี่ยเจ้า ถูกหวยรางวัลตี้ 1 เด้อ จะได้มาทำบุญ เนี่ยเนาะ มันก็เขตป่าช้าตังนั้นนะเจ้า สุมาเด้อ มาถ่ายทำยูทูบ อย่ามาทักมาท้วงกั๋นนะ เจ้าก็ โอ้ เขตกว้างอยู่นะ ปุ้นนะเจ้า ปุ้นก็ตางไปนาเขานะเจ้า เนี่ย ก็ตี้หันชัดๆ หั้นก็จะเป๋นตรงนาเขานะเจ้า ตางก็จะผ่านป่าช้าเนี่ยเนาะ